เตรียมเข้าสู่ฤดูฝนปี 67 เกณฑ์การประกาศเข้าสู่ฤดูฝนของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเป็นอย่างไร มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนจากฤดูร้อนเป็นฤดูฝนได้ ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติและช่อง YouTube ชาวบ้านตาดำๆค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงส่งท้ายฤดูร้อนและเตรียมเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็คือช่วงระหว่างการเปลี่ยนผ่านจากฤดูร้อนเป็นฤดูฝน เป็นช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนทิศทางของลมที่พัดปกคลุมประเทศไทย เปลี่ยนเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งสภาพอากาศในช่วงก่อนเข้าฤดูฝนค่ะ ระบบลมจะมีทิศทางแปรปรวน อาจมีแนวสอบของลมสองกระแส และมีอากาศร้อน โดยฝนที่ตกจะระบุเวลาได้ ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับลมที่พัดปกคลุมค่ะ ซึ่งถ้าหากเป็นลมใต้หรือลมตะวันออกเฉียงใต้ ฝนมักจะตกในช่วงเช้าถึงสาย แต่ถ้าเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ฝนมักจะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ ส่วนเงื่อนไขการประกาศเข้าสู่ฤดูฝน ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะมีการพิจารณาจากปัจจัยทางด้านอุตุนิยมวิทยาค่ะ ข้อที่ 1 คือ มีฝนตกชุกต่อเนื่องและครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ 2. ทิศทางลมตั้งแต่ระดับล่างใกล้ผิวพื้นถึงความสูง 3.5 กิโลเมตร เปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งพัดความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ติดต่อกัน 1-2 สัปดาห์ 3. ลมชั้นบนตั้งแต่ระดับความสูง 5 กิโลเมตรขึ้นไป เปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เมื่อครบ 3 ปัจจัยนี้เมื่อไรกรมอุตุจึงจะพิจารณาออกประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งจากข้อมูลของกรมอุตุค่ะ ตั้งแต่ 18 พฤษภาคมเป็นต้นไป ลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยตอนบนแล้วนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นสัญญาณเริ่มต้นว่ากำลังใกล้เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ส่วนฝนในช่วงนี้ก็เริ่มมีการตกต่อเนื่อง แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศแล้วค่ะนอกจากนี้ค่ะในช่วงวันที่ 20-26 พฤษภาคม ได้มีประกาศเตือนฉบับใหม่จากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันด้วยค่ะ ล่าสุดก็ได้ออกประกาศถึงฉบับที่ 3 แล้วนะคะ โดยในช่วงวันที่ 20-23 พฤษภาคม ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับในช่วงวันที่ 22-26 พฤษภาคมหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างจะทวีกำลังแรงขึ้นและมีแนวโน้มเคลื่อนเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในด้านตะวันตกของภาคเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในช่วงวันที่ 20-26 พฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ ส่วนคลื่นลมทั้งอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นตั้งแต่ 21-26 พฤษภาคมค่ะ อันดามันตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในส่วนของอ่าวไทยค่ะ คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันตอนบน งดการเดินเรือในช่วงนี้ไปก่อนค่ะ ส่วนกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนวันไหน ซึ่งก่อนหน้านี้กรมอุตุแจ้งว่า คาดว่าจะประกาศประมาณสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนพฤษภาคม ซึ่งก็น่าจะเป็นสัปดาห์นี้แหละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ